วันนี้มาอยู่กันกับ BYD Sealion 7 กันบ้างครับ รถที่ทำยอดจองถล่มทลายอย่างมากในงาน Motor Expo ที่ผ่านมา ด้วยความสดใหม่ งานดีไซน์ที่ดูดี และสไตล์รถ SUV ยอดนิยมที่ยกสูงจากพื้นขึ้นมา ทำให้ลุยได้มากขึ้น จึงจัดเป็นรถที่น่าสนใจไม่น้อย สำหรับประเทศไทยเปิดมา 2 รุ่นย่อยนะครับ โดยราคาอย่างเป็นทางการคือ sealion 7 Premium Rear Wheel Drive หรือขับเคลื่อนล้อหลัง ราคา 1,149,900 บาท และ sealion 7 All Wheel Drive Performance หรือขับเคลื่อน 4 ล้อ Full Time ราคา 1,249,900 บาท ทั้ง 2 รุ่นให้ความจุแบตเตอรี่เท่ากันคือ 82.5 กิโลวัตต์อาวซึ่งตัวที่เราจะพาชมในวันนี้ก็คือตัวท็อป All Wheel Drive กำลังรวมสูงสุด 390 กิโลวัตต์ โดยได้จากมอเตอร์ด้านหน้า 160 กิโลวัตต์ และมอเตอร์ด้านหลัง 230 กิโลวัตต์ แรงบิดรวมสูงสุดที่ทำได้คือ 690 นิวตันเมตร เคลมอัตราเร่ง 0-100 กิโลเมตรต่อชั่วโมง ใน 4.5 วินาทีเท่านั้น แรงบิดสูงกว่า BYD Seal All Wheel Drive อยู่ 20 นิวตันเมตร ส่วนกำลังรวมนั้นเท่าๆกันครับ โดยคันนี้เคลมอัตราเร่ง 0-100 กิโลเมตรต่อชั่วโมง ใน 4.5 วินาที ขนาดและน้ำหนักตัวรถ กว้าง 1,925 มิลลิเมตร ยาว 4,830 มิลลิเมตร สูง 1,620 มิลลิเมตร และน้ำหนักตัวรถเปล่า 2,340 กิโลกรัม แบบไม่รวมคนและสัมภาระนะครับ วงเลี้ยวแคบสุดที่ทำได้ 5.85 เมตร หรือตีเป็น 6 เมตรครับ โดยมีความสูงใต้ท้องรถแบบไม่มีน้ำหนักบรรทุกอยู่ที่ 163 มิลลิเมตร ซึ่งตัว All Wheel Drive จะสูงกว่าตัว Premium อยู่ประมาณ 6 เซนติเมตร แบตเตอรี่ติดตั้งมาแบบ Cell Integrate Body ซึ่งเป็น e-Platform 3.0 ฝังไปกับแชสซี ไม่มีตัวแบตยื่นออกมา และเก็บงานใต้ท้องรถเรียบสนิทสไตล์ BYD ตัวแบตเตอรี่ลิเธียมไอออนฟอสเฟตหรือ LFP ซึ่งมีคุณสมบัติจุไฟได้มาก กักเก็บพลังงานได้นาน ชาร์จไฟได้อย่างรวดเร็ว อายุการใช้งานที่ยาวนานกว่าแบตเตอรี่ชนิดอื่นๆ รองรับการชาร์จแบบ DC ด้วยหัวชาร์จ CCS2 กำลังสูงสุด 150 กิโลวัตต์ ชาร์จเต็มจะใช้เวลา 33 นาที ถ้าได้กำลังไฟตามนี้นะครับ อันนี้เป็นข้อมูลเพิ่มเติมสำหรับสถานีชาร์จในไทยที่ปล่อยกำลังไฟแรงๆก็แล้วกันครับ สำหรับคนที่ชาร์จแบบ AC เพราะต้องการถนอมแบต ตัวรถรองรับหัวชาร์จ AC Type 2 ที่ 11 กิโลวัตต์ ชาร์จ AC จนเต็มจะใช้เวลาประมาณ 7 ชั่วโมงครึ่งถึง 8 ชั่วโมงครับ แต่ถ้าคำนวณประสิทธิภาพที่ลดลงหลังชาร์จไปได้ 90% อาจจะใช้เวลาเกินกว่านั้น ผมตีเป็น 8 ชั่วโมง 20 นาทีก็แล้วกันครับ ได้จริงแค่ไหน วานคนใช้จริงมาตอบตรงนี้ก็แล้วกันครับ ส่วน IP rating ยังไม่มีข้อมูลน่าเชื่อถือออกมา หากได้ข้อมูลส่วนนี้ ผมจะแปะลิงก์ข้อมูลไว้ให้ใน description ก็แล้วกันนะครับ มอเตอร์ไฟฟ้าคันนี้ให้มา 2 ตัว ด้านหน้าเป็นแบบ asynchronous motor และด้านหลังเป็นแบบ permanent magnet synchronous motor พูดง่ายๆก็คือ ด้านหลังทำงานตอบสนองการเร่งที่แม่นยำกว่า มีบทบาทหลักในการขับเคลื่อน ส่วนด้านหน้าเป็นตัวเสริม และลดภาระของมอเตอร์ด้านหลัง ในรอบความเร็วปานกลางขึ้นไป ช่วยประหยัดพลังงานขณะวิ่งบนถนนทางตรงไกลๆ ซึ่งจะทำงานควบคู่กันอย่างเหมาะสมครับ กันสะเทือนด้านหน้าเป็นปีกนกคู่ Double Wishbone และกันสะเทือนด้านหลังเป็น Multi-Link ผ่านเรื่องน่าปวดหัวสำหรับบางคนไปแล้ว ทีนี้เรามาเดินดูรอบคันกันเลยครับ ไฟหน้า LED มีระบบเปิดปิดไฟหน้าอัตโนมัติ พร้อมฟังก์ชันหน่วงเวลาเปิดปิดไฟหน้า หรือ Follow Me Home ไฟ Daytime แบบ LED และได้ตัวไฟเลี้ยวเป็นแบบ Sequential ด้านหน้ามีฟรังก์ขนาดใหญ่จุของได้ 58 ลิตร ถ้าถามว่าใหญ่ขนาดไหนนะครับทุกคน อันนี้คือขวดน้ำที่มีขนาดเท่าฝ่ามือผมนะ ผมเอาลองใส่วางลงไปนะ นี่ใหญ่เท่านี้ขวดเหลือนิดเดียว ที่ปัดน้ำฝนอัตโนมัติและเลนเซนเซอร์มีโหมดเปลี่ยนใบปัดน้ำฝนมาให้ โดยถ้าเข้าโหมดนี้ใบปัดน้ำฝนจะเลื่อนมายังตำแหน่งที่ทำการถอดเปลี่ยนได้ง่ายขึ้น กระจกมองข้างพับเก็บอัตโนมัติ และปรับองศาไฟฟ้า มี Reverse Link หรือปรับองศาขณะถอยหลัง มีตัวบันทึกตำแหน่ง และยังมีระบบทำความร้อนไล่ฝ้าที่บานกระจกมองข้าง ส่วนฝั่งผู้ขับจะมีตัวแท็บ NFC Card สำหรับล็อกและปลดล็อกรถด้วยครับ ซึ่งนอกจาก NFC จะมีวิธีปลดล็อกผ่านกุญแจ ปลดล็อกแบบ Keyless และปลดล็อกผ่าน BYD Digital Key หรือก็คือผ่านแอปพลิเคชันนั่นเองครับ ส่วนกระจกบานหน้าเป็นแบบซ้อน 2 ชั้น ตัดเสียงรบกวน โดยมีฝาชาร์จอยู่ข้างขวาด้านหลัง มี V2L สำหรับจ่ายไฟออกจากตัวรถ โดยสาย V2L และสายชาร์จจะแถมมากับตัวรถนะครับ ซุ้มล้อมีการกรุวัสดุซับเสียงจากเศษดินและเศษหินมาให้ ล้ออลลอย 20 นิ้ว ลวดลายประมาณนี้ ยาง 245/45 R20 คันนี้จะให้ชุดซ่อมยางฉุกเฉินมานะครับ ระบบเบรกเป็นดิสเบรกทั้ง 4 ล้อ มีช่องระบายอากาศ และด้านหน้ามีรูระบายอากาศมาให้ที่ซุ้มล้อ จุดที่บ่งบอกความเป็น All Wheel Drive ก็คือจะมีคาลิปเปอร์สีแดงที่ล้อ ที่มองเห็นได้แต่ไกล ให้มาสอดคล้องกับสมรรถนะของตัวรถ ระบบเบรกจะมาพร้อมระบบชาร์จพลังงานกลับอัตโนมัติ Regenerative Braking ฉะนั้นการขับคันนี้ลงเขา หรือการแตะเบรกจะเป็นการชาร์จไฟด้วยในตัวครับ มือจับประตูไฟฟ้าแบบเก็บได้มีสัญลักษณ์ BYD แบบนี้เลย ประตูเป็นแบบ Keyless Entry มาที่ด้านท้าย กระจกบานท้ายพร้อมระบบไล่ฝ้า ไฟท้าย LED ลวดลายหยดน้ำ ไฟเลี้ยวด้านท้ายเป็นไฟวิ่ง Sequential แบบนี้เลยนะครับ มีไฟตัดหมอกด้านหลัง สปอยเลอร์ด้านท้ายสีดำเงาลงตัว สัญลักษณ์ EV All Wheel Drive ด้านซ้าย กล้องมองหลังทำงานคู่กับกล้องรอบคัน เซ็นเซอร์ด้านท้าย 4 จุด พร้อมไฟทับทิมสะท้อนแสง ฝาท้ายเป็นแบบเปิดปิดด้วยไฟฟ้า พร้อมฟังก์ชัน Hand Free ตัวฝาท้ายยังมีระบบป้องกันการหนีบด้วยนะครับ การเปิดปิดฝาท้ายสามารถทำได้จากตำแหน่งผู้ขับ โดยการดึงสลักไฟฟ้าเบาๆ ตรงบริเวณข้างประตูเพื่อเปิด และดึงค้างเพื่อปิด ความจุห้องสัมภาระท้าย 500 ลิตร หากยังไม่พับเบาะ ตัวเบาะสามารถพับแยกแบบ 60-40 ได้ โดยการดึงสลักบริเวณหัวไหล่เบาะ แผ่นปูห้องสัมภาระท้ายสามารถปรับระดับได้ หากพับราบลงไปจะหน้าตาประมาณนี้นะครับ ส่วนด้านใต้แผ่นปูห้องสัมภาระท้ายก็จะมี AC Portable Charger นะครับ แล้วก็สาย V2L แล้วก็จะมีชุดซ่อมยางฉุกเฉินอยู่ในนี้นะครับ เปิดประตูมาดูภายในกันบ้างครับ ตัวบานประตูก็จะมีไฟ Ambient Light คอยวิ่งสวยๆแบบนี้เลยนะครับ มีแผ่นกันโคลนที่ประตูช่วยป้องกันไม่ให้ดินหรือโคลนเปื้อนบริเวณธรณีประตูทำให้ห้องโดยสารสะอาด และยังช่วยให้การขึ้นลงรถสะดวกยิ่งขึ้น ชายบันไดกันรอยขีดข่วนหลังคากระจกแบบพาโนรามิก พร้อมม่านบังแดดไฟฟ้า เปิดปิดได้ที่ตำแหน่งเพดานห้องโดยสารตอนหน้า ตำแหน่งนี้มีไฟส่องสว่าง LED ให้ 2 จุด ได้กระจกมองหลังตัดแสงอัตโนมัติ แผงบังแดดคู่หน้าพร้อมกระจกแต่งหน้าและไฟส่องสว่างทั้ง 2 ตำแหน่ง กระจกหน้าต่างเปิดปิดอัตโนมัติแบบ One Touch พร้อมระบบป้องกันการหนีบ หน้าจอสัมผัส ระบบมัลติมีเดียขนาดใหญ่ ปรับหมุนด้วยไฟฟ้า ระบบปรับอากาศแบบ 2 โซน พร้อมระบบทำความร้อน ระบบกรองอากาศ Ionizer และกรองฝุ่น PM 2.5 แบบประสิทธิภาพสูงหรือ CN95 แล้วก็เหมือนเดิมเลยครับ ตามสไตล์รถ BYD ใช้ 3 นิ้วปัดซ้ายขวาเพื่อปรับระดับแรงลมแอร์ และ 3 นิ้วปัดขึ้นลงบนหน้าจอ เพื่อปรับอุณหภูมิแอร์นะครับ โดยอุณหภูมิแอร์เนี่ยจะอ้างอิงจากฝั่งผู้ขับเป็นหลัก ตัวเบาะภายในเป็นงานหนังนัปป้า โดยเบาะนั่งผู้ขับขี่สามารถปรับไฟฟ้าได้ 8 ทิศทาง พร้อมฟังก์ชันพนักพิงด้านหลังไฟฟ้า 4 ทิศทาง และมีที่พักขาปรับไฟฟ้าอีก 2 ทิศทาง ตัวเบาะมี Memory Seat และ Welcome Seat ตำแหน่งผู้ขับนะครับ ส่วนเบาะนั่งผู้โดยสารด้านหน้าปรับไฟฟ้าได้ 6 ทิศทาง ตัวเบาะคู่หน้าจะมีระบบระบายอากาศ โดยมีความแรงลม 2 ระดับนะครับ คอนโซลกลางมี Wireless Charger 50 วัตต์ และที่วาง NFC คีย์การ์ดโดยเฉพาะ หากนำการ์ดไปวางตรง Wireless Charger อาจจะไม่ได้นะครับ สำหรับปุ่มคอนโซลกลางมีทั้งปุ่มไฟฉุกเฉิน ปุ่ม Blind Spot Auto Hold ปุ่มเพิ่มลดเสียง Media หากกดลงไปจะเป็นการพักหน้าจอกลาง และโชว์นาฬิกาขึ้นมา นาฬิกาตรงนี้เราสามารถปรับแต่งได้ตามแต่จะชอบนะครับ ถัดมาเป็นปุ่ม Regen ไฟ มีแบบ Standard หรือมาตรฐาน และก็แบบ Larger นะครับ ถัดไปเป็น Parking แล้วก็ตัวเกียร์ การดันไปข้างหน้าจะเป็นเกียร์ R ดึงเข้ามาเป็นเกียร์ D โซนด้านขวาบนเป็น Air Auto เปิดปิดแอร์ และไล่ฝ้าด้านหน้า โหมดในการขับขี่มี Eco หิมะ Sport และ Standard โดยโหมดหิมะจะเป็นโหมดสำหรับถนนลื่นนะครับ และอันสุดท้ายมีปุ่มสตาร์ทและดับรถ ที่วางแก้วพร้อมตัวกันลื่น ช่องเก็บของด้านใต้คอนโซลกลางมีวัสดุกันลื่น และช่อง USB-C USB-A อย่างละ 1 ตำแหน่ง มี Power Outlet Socket 12 โวลต์ 120 วัตต์ 1 ช่อง และมีเก๊ะเก็บของคนนั่งข้างคนขับด้านหน้าแบบเปิดหน่วง ตำแหน่งผู้ขับให้พวงมาลัยแบบมัลติฟังก์ชัน ระบบพวงมาลัยไฟฟ้าเป็นแบบ 2 เฟือง Dual Pinion Electric Power Steering ซึ่งช่วยเพิ่มความแม่นยำ และความคมในการควบคุมรถ โดยจะใช้มอเตอร์ไฟฟ้าช่วยหมุนพวงมาลัย ทำให้ปรับน้ำหนักพวงมาลัยได้อิสระ และสามารถแปรผันได้ตามความเร็ว วัสดุหุ้มพวงมาลัยเป็นหนังแท้นัปป้า ผิวสัมผัสดีเยี่ยม ระบบแสดงผลบนกระจกหน้า WHUD ก็มีมาให้นะครับ สามารถปรับระดับความสูงได้ โดย WHUD นี้จะบอกทั้งความเร็วและแผนที่นำทาง หน้าจอเรือนไมล์ผู้ขับขี่แบบ LCD ขนาด 10.25 นิ้ว บอกแรงดันลมยางทั้ง 4 ล้อ บอกความเร็ว ระยะทางคงเหลือที่วิ่งได้ ระดับการรีเจนไฟ เกียร์ที่ใช้งานอยู่ อุณหภูมิภายนอกรถ อัตราการใช้ไฟณปัจจุบัน จอแสดงผลข้อมูล และแสดงผลสิ่งต่างๆ รอบตัวรถนะครับ มีระบบช่วยแจ้งเตือนอันตรายจากพฤติกรรมของผู้ขับขี่ อยู่ตรงเสา A ด้านหน้าฝั่งคนขับนะครับ มาที่ส่วนของผู้โดยสารตอนหลังกันบ้างครับ มุมมองจากผู้โดยสารตอนหลังจะประมาณนี้นะครับ มีช่องเสียบโทรศัพท์และแท็บเล็ตหลังเบาะคู่หน้าสำหรับผู้โดยสารตอนหลัง พื้นที่ขาเรียบสนิทนะครับ ไม่มีอุโมงค์เพลาขับ และพื้นที่เข่าด้านหลังก็เหลือเฟือเลยครับ มีช่องแอร์และช่องเสียบ USB Type A และ Type C อย่างละ 1 ตำแหน่ง ผู้โดยสารตอนหลังก็จะมีไฟ LED อยู่ด้านบนนะครับ เป็นแบบสัมผัส ตรงเสา B ก็จะมีหูเกี่ยวเอาไว้แขวนของนะครับ ตรงนี้เป็นสัญลักษณ์ Airbag แล้วก็ตัวเข็มขัดนิรภัย คู่หน้าสามารถปรับระดับได้นะครับ ที่พักแขนตรงกลางด้านหลังแบบพับเก็บได้ พร้อมที่วางแก้ว 2 ใบ และกล่องสำหรับเก็บของอีก 1 ตำแหน่ง ตัวเบาะด้านหลังสามารถปรับเอนได้โดยดึงสลักบริเวณหัวไหล่เบาะ ตัวเบาะจะมีจุดยึดเบาะนั่งเด็กแบบ ISOFIX เสริมสร้างบรรยากาศด้วยไฟ Ambient Light ที่มีระบบแสงไฟในห้องโดยสาร สามารถปรับตามจังหวะ เป็นแบบ RGB Dynamic Mood Light โดยสามารถเลือกการแสดงผลเฉพาะโซนด้านหน้า เฉพาะโซนด้านหลัง หรือแสดงแยกแสงสีกันก็ได้ครับ รองรับการเชื่อมต่อโทรศัพท์มือถือผ่านบลูทูธ รองรับ Apple CarPlay และ Android Auto แบบไร้สาย รองรับวิทยุ FM AM ทำงานผ่านเครื่องเสียง Dynaudio ซึ่งเป็นแบรนด์เครื่องเสียงพรีเมียมจากเดนมาร์ก พบใน Volkswagen เป็นส่วนมาก คันนี้เอามาใส่ให้ด้วยนะครับ ประกอบกับการซับเสียงแบบนี้ คนที่ชอบเสียงดนตรี ซื้อคันนี้ไปใช้คงจะฟินน่าดู ระบบสั่งการด้วยเสียงภาษาไทย โดยสามารถ Activate โดยการพูดว่า Hi BYD Hi BYD
ฮัลโหล
แผนที่พร้อมระบบนำทาง Music Streaming และรองรับคาราโอเกะในตัว ซอฟต์แวร์พร้อมอัปเดตแบบ OTA ระบบความปลอดภัยของเจ้าคันนี้ได้แก่ ระบบช่วยเตือนจุดอับสายตา Blind Spot ระบบช่วยเตือนวัตถุเคลื่อนผ่านขณะเปิดประตู Door Opening Warning ระบบช่วยแจ้งเตือนอันตรายจากพฤติกรรมของผู้ขับขี่ ระบบตรวจสอบแรงดันลมยาง TPMS FCTA เตือนรถในจุดอับสายตาด้านหน้า FCTB เบรกรถในจุดอับสายตาด้านหน้า RCTA เตือนรถในจุดอับสายตาขณะถอยหลัง RCTB เบรกรถในจุดอับสายตาขณะถอยหลัง ระบบช่วยควบคุมรถไม่ให้ออกนอกช่องทางเดินรถ LDP ระบบช่วยรักษาช่องทางเดินรถฉุกเฉิน ELKA Intelligent Cruise Control แบบ Level 2 ระบบช่วยควบคุมความเร็วอัตโนมัติ แปรผันอัจฉริยะ เท่าที่ผมลองมา มันสามารถเลี้ยวไปตามโค้งได้เองด้วยนะครับ และยังมีระบบล็อกประตูป้องกันเด็กแบบไฟฟ้า กล้องมองภาพรอบคัน 360 องศา ม่านถุงลมรอบคัน ระบบจดจำป้ายสัญญาณจราจร TSR ระบบควบคุมการทรงตัวบนทางลาดชัน HSC คร่าวๆประมาณนี้แล้วกันครับ ซึ่งระบบความปลอดภัยทั้งหมด ผมจะแปะไว้ให้ใน description เหมือนเดิมนะครับ สำหรับสีของตัวรถรุ่น All Wheel Drive จะมีด้วยกัน 4 สีนะครับ สี Quantum Black สี Horizon White สี Space Gray และสีเฉพาะ All Wheel Drive สี Shark Grey นะครับ การรับประกันและของแถมจาก r e v i Care ประกันภัยชั้น 1 พร้อมพรบนาน 1 ปี รับประกันแบตเตอรี่ 8 ปี หรือ 160,000 กิโลเมตร รับประกันคุณภาพรถยนต์ 8 ปี หรือ 160,000 กิโลเมตร บริการช่วยเหลือฉุกเฉินตลอด 24 ชั่วโมงนาน 8 ปี สายต่อพ่วงอุปกรณ์ไฟฟ้าหรือ V2L สายชาร์จเคลื่อนที่ AC Portable Charger พรมเข้ารูป กรอบป้ายทะเบียน ฟิล์มหน้าจอ ค่าจดทะเบียนรถ โดยรายละเอียดของแถมและโปรโมชั่น สามารถเปลี่ยนแปลงได้ในภายหลังนะครับ เพื่อนๆสมาชิกที่กำลังตัดสินใจ ตรวจสอบกับที่ปรึกษาการขายหน้างานอีกทีนะครับ นั่นคือทั้งหมดของสเปค sealion 7 ที่เรานำมาฝากกัน หากมีข้อผิดพลาดตรงไหน ต้องขออภัยมาณที่นี้ แล้วเพื่อนๆคิดเห็นอย่างไรกับเจ้าคันนี้ คอมเมนต์มาบอกกันหน่อยครับ ผมอ่านทุกคอมเมนต์เหมือนเดิม ก่อนจากกันไปก็ต้องขอขอบคุณ BYD North Star เชียงใหม่ สาขามหิดล ที่ให้ยืมรถมาทดลองขับ และถ่ายทำคลิปในครั้งนี้ คลิปทดลองขับ ผมจะลงแยกอีกคลิป หากสนใจสามารถกดติดตามไว้ก่อนได้เลยครับ วันนี้ขอขอบคุณทุกคนที่เข้ามารับชม สวัสดีครับ